วันนี้ผมจะมาแนะนำแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะผมที่มีชื่อว่า Samsung Galaxy Tab S หก Lite สองพันยี่สิบสอง Edition นะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวใหม่แต่เป็นตัวที่ผมใช้เองแล้ว หรือว่าจากที่เขาแนะนำมาแล้วเนี่ยมันคุ้มค่าที่สุดนะผมทั้งในเรื่องราคาแล้วก็การใช้งานนะครับ Samsung Galaxy Tab เอส หก Lite ตัวนี้นะผมเป็นตัวที่ปล่อยออกมาในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เป็นรุ่น Edition นะผมหรือว่าปรับปรุงใหม่นะครับโดยที่ผมเอาตัวนี้มาแนะนำในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะชอบทั้งสายในเรื่องของสาย work hard play hard นะผมทั้งเล่นทั้งทำงานเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าตัวของ Tab เอส หก Lite ตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับโดยรวมนะผมทั้งในกล่องต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวกล่องนั้นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะผมแล้วก็ในกล่องนั้นก็ให้ทั้งหูฟังสายชาร์จอะแดปเตอร์มาแล้วก็ตัวเครื่องมานะผมก็ถือว่าเพียบพร้อมมากเลยนะผมแล้วความพิเศษนะผมในตัวนี้เนี่ยเขาให้ปากกามาด้วยนะผมแล้วก็เป็นปากกาที่ไม่ต้องชาร์จแบตด้วยภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะผมแล้วก็มาดูในเรื่องของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีอะไรกันบ้างนี่ครับผมโดยตัวเครื่องนะผมจะมีขนาดใหญ่อยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วนะผมรอบตัวเครื่องเนี่ยก็จะเห็นว่าอาดีไซน์ก็จะเป็นแบบเรียบๆสวยๆนะผมด้านหลังก็จะมีกล้องแค่หนึ่งตัวแล้วก็จะมีช่องเสียบหูฟังนะผมแล้วก็ลำโพงของตัวเครื่องนี้นะจะมีแค่สองตัวนะผมแล้วก็เป็นซ้ายขวานะครับหรือว่าถ้าถือเป็นแนวตั้งเนี่ยก็จะเป็นบนล่างนะครับผมแล้วก็จะมีช่องเสียบ Type C ไว้ชาร์จแบตนะแล้วก็จะมีสล็อตที่เอาไว้ใส่เป็นตัวของ Memory Card นะครับแล้วเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็บอกได้เลยว่าไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนะผมน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด กรัมนะครับก็ยังสะดวกสบายที่จะแบบว่าพกไปไหนมาไหนได้สบายๆนะผมขนาดก็กระทัดรัดกระชับมือถือว่าถือมือเดียวก็สามารถถือได้นะครับแล้วก็ resolution หน้าจออยู่ที่ สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซลนะครับผมจากที่รีวิวแท็บเล็ตต่างๆไปแล้วเนี่ยก็บอกเลยว่าจอ สิบจุดสี่ นิ้วหรือว่าจอขนาดไซส์นี้เนี่ยเป็นไซส์ที่สามารถดูความบันเทิงได้แบบเต็มตาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ขัดใจเพราะว่ามันจะไม่เหลือขอบเท่าไหร่นะผมอาจจะเหลือบ้างแล้วแต่คอนเทนต์ที่เขาให้มาแต่ว่าคอนเทนต์โดยรวมในปัจจุบันอาจจะทำให้ไม่มีขอบเลยนะครับและในเรื่องของ resolution ที่เขาให้มาเยอะนะผมก็บอกได้เลยว่าคุณภาพของการดูวิดีโอต่างๆถือว่าประทับใจมากๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นการดูคอนเทนต์ดูวิดีโอเนี่ยได้ภาพคมชัดสีสันสดใสมากๆเลยนะครับแล้วเรื่องระบบปฏิบัติการนะผมก็จะเป็น One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นะผมครอบบน Android สิบสอง นะครับ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa Core แรมจะอยู่ที่ สี่ จิก แต่ว่ามีรอมให้เลือกอยู่ที่ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ และสามารถอัพ micro เอส ดี สูงสุดได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์นะครับ คุณภาพกล้องต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยกล้องหลังก็อยู่ที่ แปด ล้าน กล้องหน้าจะอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับ และแบตเตอรี่ของ Samsung Tab เอส หก Lite ตัวนี้นะผมจะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์นะผมแล้วก็รองรับชาร์จไวอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ ดูสเปคคร่าวๆของตัวเครื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยมารีวิวเรื่องของการใช้งานจริงๆมากดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นรุ่นที่ยกให้เป็นอาท็อปเลยท็อปแบบว่าอันดับต้นๆของแท็บเล็ตที่ราคาถูกแล้วก็ดีนะผมตั้งแต่แรกที่เปิดมานะก็รู้สึกว่าหนึ่งความประทับใจเรื่องของหน้าจอนะผมจอรู้สึกว่ามีความสดใสมีความสว่างมีความแบบว่าคมชัดมากๆเลยนะผมเรียกได้ว่าเวลาดูคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถดูได้อย่างแบบสบายใจรู้สึกว่าประทับใจมากรู้สึกแบบมันดูแล้วมันไม่รู้สึกว่าแบบเอ้ยภาพมัน drop หรือว่าสีมันไม่สวยบวกกับลำโพงที่เขาให้มาสองตัวนะบอกได้เลยว่า เสียงเนี่ยเกินคาดมากๆเสียงหนักแน่นนะผมแล้วก็เสียงดีแล้วก็เสียงกระหึ่มเสียงกว้างอยู่นะครับผมแต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่เวลาเราฟังเพลงหรือว่าเราดูคอนเทนต์ต่างๆน่ะแนะนำให้ดูเป็นแนวนอนดีกว่าเพราะว่าเสียงมันจะทำให้ดู surround แล้วเสียงมันมันดีกว่าการดูแบบวิดีโอแบบแนวตั้งของแท็บเล็ตตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมี test ให้ฟังนะครับผมว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันดีจริงๆแล้วก็มันสวยจริงๆนะครับ
Consequences.
I mean, you don't have to come.
Up here! He's up there! It's the guy from the bridge.
Away from these crazy hey people! Mom! You came barging into our life.
โดยรวมบอกได้เลยว่าเรื่องของหน้าจอแล้วก็เรื่องเสียงเนี่ยถ้าใครอยากซื้อไปดูในเรื่องของความบันเทิงหรือว่าดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนทั้งจอที่สวยแล้วก็คุณภาพของลำโพงที่ดีต่อมาคือเรื่องของปากกานะผมเรื่องของปากกาที่เขาให้มาเนี่ยประทับใจอยู่เหมือนกันนะผมหนึ่งคือเรื่องของการที่แบบว่าอาสามารถแท็บติดตัวเครื่องได้นะครับผมเหมือนของ ipad ต่างๆเนาะและที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ไม่ต้องชาร์จแบตปากกานะผมสามารถใช้งานได้เลยก็ถือว่าตัดปัญหาเรื่องของการที่แบบว่าขัดจังหวะในการใช้งานเพราะว่าจะรีบใช้งานก็ต้องมาชาร์จแบตก่อนก็ไม่จำเป็นเนาะและที่สำคัญเนี่ยก็คือการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยแทบจะคล้ายกับตัวของ Apple Pencil นะครับโดยที่เราสามารถลงน้ำหนักเน้นแบบความหนาบางของเส้นที่เราเขียนได้หรือว่าการมีปุ่มที่สามารถเปลี่ยนปากกาเป็นยางลบได้นะครับหรือว่าเป็น navigation ที่แบบว่าไม่ต้องจิ้มจอแต่ว่ามันขึ้นตัวอย่างขึ้น sample ให้เราได้อะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าพิเศษมากแล้วก็รู้สึกว่าในงบที่เราใช้ไม่ถึงหมื่นเนี่ยเราสามารถได้ปากกาที่มาเขียนได้ทำงานได้เขียนงานจดโน้ตอะไรได้สบายๆหรือว่าวาดภาพระบายสีต่างๆเนี่ยทำได้สบายๆแต่ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็ถือว่าใครที่อยากจะซื้อไปจดโน้ตใครซื้อไปจดเลคเชอร์จดประชุมหรือว่าจดเรียนต่างๆเนี่ยลองเอาตัวนี้ไปได้เพราะว่าการเขียนต่างๆแล้วผมจังหวะการเขียนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีความ delay นะผมการเขียนก็ลื่นสบายๆเลยจากที่ทดลองมาเนี่ยผมไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะผมเขียนบนหน้าจอที่เป็นจอกระจกจริงๆแล้วก็เขียนไปก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหานะผมแล้วก็หัวปากกาอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าลงน้ำหนักได้ดีนะผมแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่แบบมือผมใหญ่นะผมก็อาจจะแบบบางทีจับปากกาแล้วปากกามันเป็นมันจะเป็นปากกาอันเล็กนิดนึงเนาะก็อาจจะมีบ้างที่มือไปโดนปุ่มแบบว่าที่มันทำให้เป็นยางลบอะไรเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาตรงนั้นแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้มือใหญ่เท่าผมขนาดนี้เนี่ยก็ก็ไม่ได้มีปัญหานะผมก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยโดยรวมแล้วมันก็ไม่ได้แตะโดนบ่อยขนาดนั้นในปุ่มที่สลับเป็นยางลบอะไรต่างๆนี้นะครับถ้าใครไม่ได้ติดเรื่องของแอปพลิเคชันที่ใช้เหมือนใน Apple เหมือนใน iPhone ipad ต่างๆที่ต้องใช้ Good Note ที่ต้องใช้อะไรเงี้ยก็มาใช้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เขียนโน้ตต่างๆเนี่ยก็ถือว่าใช้งานในโน้ตที่เขาให้มาของ Samsung เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าหรือถือว่าโอเคเลยนะครับนอกจากเรื่องของความบันเทิงที่เราสามารถดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆได้อย่างบันเทิงใจหรือว่าการเขียนการจดโน้ตอะไรได้สบายๆแล้วเนี่ยเรื่องอีกเรื่องนึงที่วิเศษมากแล้วก็ รู้สึกว่ารู้สึกดีมากๆกับมันก็คือการมี DeX Mode ของ Samsung นะครับ ซึ่งการมี DeX Mode เป็นอะไรที่วิเศษมากๆ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนหน้าจอแท็บเล็ตของเราเนี่ยเป็นจอแบบคอมพิวเตอร์ได้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถทำงานเปิดแท็บอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายผมว่าจะเป็นดู YouTube ไปด้วย เขียนโน้ตไปด้วย search เว็บไปด้วยผมทำให้การทำงานมัน flexible หรือว่ามันยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ คือบอกได้เลยว่าใครที่เป็นสายที่แบบรักการเอาไปทำงานจริงๆอ่ะมันคุ้มค่ามากจริงๆ คือแม้แต่ในเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของความบันเทิงอย่างเงี้ยมันสามารถมอบประสบการณ์ให้เราได้ดีจริงๆนะครับผม จริงๆ Galaxy Tab เอส หก Lite ตัวนี้หลายคนจะได้ยินชื่อมานานแล้วเนาะแต่ว่าหลังจากที่ได้ลองใช้มันแล้วได้ลองมาสัมผัสลองใช้งานไปสักพักแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวนี้นะยังสามารถขึ้นเป็น top one สำหรับผมได้เลยนะว่าเป็นแท็บเล็ตที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด แล้วก็สามารถใช้งานได้ยืดหยุ่นได้หลากหลายแบบที่สุด ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งผมที่อยากแนะนำให้กับทุกคนที่แบบว่าอยากได้แท็บเล็ตที่คุ้มค่าคุ้มราคา ก็สามารถไปซื้อตัว Samsung Galaxy Tab เอส หก Lite สองพันยี่สิบสอง Edition นี้ได้นะครับโดยราคานะผมปกติทางหน้าเว็บเนี่ยเขาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะผมแต่ว่าในแอปต่างๆเนี่ยก็ยังมีราคาที่มันไม่ได้แพงขนาดนี้หรือว่าราคาที่เขาลดลงมาแล้วนะผมที่มีส่วนลดเนาะก็สามารถไปลองหาซื้อได้นะครับผมบอกเลยว่าในราคานี้แล้วก็ให้ทุกอย่างมาครบครันที่สามารถเปิดเครื่องมาแล้วก็ใช้งานได้เลยเนี่ยบอกเลยว่าน่าลองมากนะผมทุกคนจะได้สัมผัสในเรื่องของประสบการณ์ในการใช้งานได้เต็มที่แน่นอน และนี่คือทั้งหมดของ Galaxy Tab เอส หก Lite สองพันยี่สิบสอง Edition ที่อยากแนะนำให้กับทุกคนได้รู้หรือว่าทุกคนได้ไปตามซื้อกันนะผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมบอกได้แล้วนะผมว่าเป็นรุ่นที่ประทับใจที่สุดจริงๆนะผมแล้วก็ขึ้นมาเป็น top one ในณตอนนี้จริงๆนะครับใครที่มีคำถามนะผมสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมเพราะว่าในคลิปนี้ตอบไม่หมดหรือว่าพูดออกมาไม่หมดนะอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมนั้นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมและนี่คือทั้งหมดจาก DK Land ครับ